ท่านผู้ฟังเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมเราถึงมีความสนใจในพระพุทธศาสนาและรักในการสร้างบุญปฏิบัติธรรมทั้งๆที่คนรอบข้างมักไม่สนใจไม่ใส่ใจเพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้นซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของบุญสัมพันธ์คนที่มีบุญสัมพันธ์กับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ พระพุทธองค์ทรงสอนในเรื่องเหตุต้นผลกรรมพระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่าเรื่องทุกเรื่องในโลกไม่มีเรื่องบังเอิญทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลในตัวของมันทั้งสิ้นทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีปัจจัยสัมพันธ์อย่างแยกไม่ออกการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาได้มาศึกษาและปฏิบัติธรรมนับเป็นบุญกุศลเหลือคณาบุรพปราชญ์เรียกสิ่งนี้ว่าบุญสัมพันธ์ บุญเป็นชื่อแห่งความสุขความบริสุทธิ์ความดีความงามสัมพันธ์เป็นสัญลักษณ์แห่งความเกี่ยวเนื่องผูกพันบุญสัมพันธ์จึงหมายถึงสิ่งที่ผูกพันกันด้วยความบริสุทธิ์ความดีความงาม การที่เราได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญสร้างบารมีกราบไหว้พระพุทธบูชาพระโพธิสัตว์ถือเป็นการสร้างเหตุผลต่อเนื่องให้แก่ชีวิต การที่ใครสักคนสามารถกระทำสิ่งเหล่านี้ได้แสดงว่าเขาเหล่านั้นได้สั่งสมรากฐานบุญรากฐานกุศลรากฐานบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วนยิ่งถ้าเคยตั้งปณิธานร่วมกับพระพุทธพระโพธิสัตว์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งอย่างแน่วแน่มั่นคงการเกิดมาของเขาถือว่าเกิดมาเพื่อเดินทางต่อในเส้นทางโพธิสัตว์มรรคเส้นทางใดเล่าจะยาวไกลเท่ากับเส้นทางการสร้างบารมีดังนั้นเมื่อเราได้ประกอบบุญสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนาจึงควรเร่งผูกสายบุญสายสัมพันธ์แห่งความดีงามนี้ไว้จะเกิดประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าและประโยชน์สูงสุดคือพระนิพพาน ท่านผู้ฟังคะการอธิษฐานเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ไปกราบไหว้นั้นเชื่อว่าหลายคนคงสัมผัสถึงอำนาจและพลังมหาศาลที่ตาของคนนั้นไม่มีทางมองเห็นแต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกที่ลึกอยู่ในจิตใจในโลกมนุษย์นั้นยังมีอะไรอีกมากมายที่คนไม่รู้แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีจริงเมื่อเราได้ไปอยู่ในสถานที่สำคัญที่เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ซึ่งอาจจะเป็นของพรหมเทพเทวาหรือดวงจิตวิญญาณการสัมผัสนั้นจะเป็นในรูปแบบของความปิติยินดีความเย็นกายสบายใจ หรือขนลุกซู่น้ำตาไหลโดยไม่ทราบสาเหตุในทุกสถานที่ที่สำคัญที่มีคนมาทำบุญนั้นล้วนมีเหล่าเทพเทวามาร่วมอนุโมทนาในบุญนั้นด้วยเสมอ มีทั้งที่อยู่ประจำสถานที่นั้นหรือได้รับการอัญเชิญมาร่วมอนุโมทนาบุญที่มนุษย์นั้นสร้างบุญใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวิหารอุโบสถฝังลูกนิมิตสร้างพระพุทธรูปการทอดกฐินทอดผ้าป่าหรือแม้กระทั่งการทำสังฆทานโดยเฉพาะในเขตพุทธสถานหรือวัดวาอารามต่างๆนั้นล้วนมีปวงเทพเทวาและผู้สร้างผู้ทำนุบำรุงวัดนั้นคอยปกป้องคุ้มครองวัดนั้นอยู่แน่นอนเป็นการดีหรือไม่หากเรามีโอกาสไปทำบุญและอุทิศเชื่อมบุญกับท่านเหล่านั้นและขออนุโมทนามีส่วนร่วมในบุญของท่านที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา เพราะสถานที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นมีการสร้างบุญตลอดเวลายิ่งเป็นวัดวาอารามเป็นพระพุทธรูปที่มีอายุหลายร้อยปีก็จะยิ่งมีกองบุญใหญ่แน่นอนเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีคนไปทำบุญมากมายมหาศาลในแต่ละวันในอดีตนั้นเวลาที่ครูบาอาจารย์ท่านจะไปสร้างหรือบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนั้นถ้าท่านรู้ว่าไม่มีการเชื่อมบุญมาก่อนเป็นการสร้างบุญใหม่ท่านจะทำการอธิษฐานขอมีส่วนในกองบุญของวัดนั้นก่อนเสมอเพื่อให้การทำงานนั้นลุล่วงหรือเรียกง่ายๆก็ขอให้บุญเพิ่มมากขึ้นเสียก่อนอัญเชิญปวงเทพเทวาที่คุ้มครองวัดนั้นให้ท่านเมตตาส่งบุญมาช่วยให้งานนั้นสำเร็จได้โดยง่าย ดังเช่นครูบาศรีวิชัยเจ้าตนบุญผู้ยิ่งใหญ่แห่งล้านนาที่เป็นประธานในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามกว่าสองร้อยวัดและถนนที่ขึ้นดอยสุเทพที่รู้จักกันดีทั่วเมืองไทยก่อนเวลาที่ท่านจะทำการก่อสร้างท่านต้องมีการเสี่ยงทายและดูว่าบุญของท่านว่าเชื่อมกับสถานที่แห่งนั้นหรือไม่ถ้ามีบุญท่านก็จะทำการบวงสรวงเทพเทวาเพื่อเชื่อมบุญกันให้งานนั้นสำเร็จได้โดยง่ายซึ่งในเรื่องการเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นครูบาอาจารย์ท่านรู้ดีเกือบทุกท่านตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันลองคิดดูง่ายๆว่าลำพังพระสงฆ์รูปเดียวนั้นจะมีบุญพอหรือไม่ที่สร้างพระวิหารอุโบสถใหญ่โตต้องใช้เงินสร้างเป็นร้อยๆล้านท่านจะเอาเงินเอาบุญที่ไหนมาทำให้สำเร็จนอกจากการรวมกองบุญจากคณะผู้มีศรัทธาที่มีการเชื่อมบุญกันไว้อาจจะตั้งแต่อดีตชาติที่ผ่านมาถึงแม้ชาตินี้จะอยู่ไกลแสนไกลด้วยวิบากกรรมของแต่ละคนที่ทำไว้ ด้วยอำนาจและพลังจากปวงเทพเทวาที่ดลใจให้คนจากทั่วสารทิศมาร่วมกันสร้างบุญ บางคนอยู่ไกลถึงต่างประเทศ เมื่อปวงเทพเทวา เทวดาท่านดลใจให้รับรู้ รับทราบในการสร้างบุญก็จะมาร่วมกันสร้างให้สำเร็จเป็นเรื่องจริงเป็นอย่างยิ่งว่า คนที่เคยร่วมบุญกันมาตั้งแต่อดีต เมื่อถึงเวลาก็กลับมาช่วยกันสร้างบุญใหม่ร่วมกันอีก เพราะสายใยแห่งบุญนั้นจะดึงกลับมา หรือจากแรงอธิษฐานที่เคยกล่าวสัจจะวาจา อธิษฐานไว้ในอดีตชาติ การเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น นอกจากเราจะได้บุญเพิ่มแล้ว เรายังมีโอกาสมาสร้างบุญใหม่ ให้หนุนนำชีวิต ให้พบความสุขอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเกิดอีกกี่ชาติก็ตาม การเชื่อมบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ให้ท่านเหล่านั้นได้มีพลังเกื้อหนุนที่จะช่วยเหลือให้ผู้ร้องขอได้สมความปรารถนาต่อไป แต่จะได้ช้าหรือเร็วก็อยู่ที่บุญบารมีที่ได้สั่งสมกันมา รวมไปถึงการกระทำในปัจจุบันด้วยว่าได้ทำกรรมดีเอาไว้มากน้อยแค่ไหนและเราต้องทำการปฏิบัติบูชาด้วยการสร้างคุณงามความดีให้มากๆด้วย มุ่งหน้าทำดีต่อไป และตัวผู้ขอก็ต้องมีศรัทธาที่แรงกล้ามากพอ จึงมีผลเชื่อมต่อถึงการกระทำที่ได้ให้สัจจะวาจาผ่านทางการอธิษฐานไป สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ